สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูอายนะคะ อ่าหัวข้อที่เราจะเรียนคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สอง มีชื่อเรื่องว่าการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน อ่ะสระอำของครูอายหายเนาะเขียนเพิ่มก่อน อ่ะ การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ เรามาดูกันเลย อ่ะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือการบวกและการลบนั่นเองนะคะ นี่ก็คือจุดประสงค์ที่ว่านักเรียนเรียนหน่วยการเรียนนี้แล้วนักเรียนจะต้องได้อะไร นักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลย การบวกและการลบนะคะ เขาก็อธิบายให้นักเรียนฟังว่าการบวกจำนวนสองจำนวนเนี่ยใช้วิธีบวกจำนวนในหลักเดียวกันเข้าด้วยกัน อ่า แล้วก็นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้าย อ่า ต่อไปเขาก็อธิบายการลบนะคะ การลบจำนวนที่มีหลายหลัก ใช้วิธีการนำจำนวนในหลักเดียวกันของตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนในหลักเดียวกันของตัวลบ การลบจำนวนสองจำนวนในแนวตั้งทำได้โดยเขียนตัวเลขให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน แล้วหาผลลบทีละหลัก โดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับจำนวนในหลักนั้นก่อน แล้วจึงหาผลลบ อ่ะ อันนี้คือการอธิบายวิธีการบวกการลบนั่นเองนะคะ นักเรียนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย อ่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ครูอายยกเป็นลูกคิดมา ซึ่งลูกคิดของครูอายเนี่ยค่ะจะเป็นหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ซึ่งลูกคิดของครูอายจะมีสองสีค่ะ ทำไมถึงมีสองสีเพราะว่า อ่า มันเป็นจำนวนสองจำนวนนั่นเองนะคะ จำนวนแรก อ่ะ เอาเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ สีเหลืองหรือออกส้มๆตรงนี้นะคะ อ่า หลักแสนเขามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักหมื่นเขามีหนึ่ง อ่า หลักพันเขามีสี่ใช่ไหมคะ อ่า หลักร้อยเขาไม่มี ดังนั้นเราจะแทนด้วยศูนย์ใช่ไหม ดังนั้นหลักสิบของเราคือสอง อ่ะส่วนหลักหน่วยของเขามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ทีนี้ตัวจำนวนสีแดงนะคะจำนวนสีแดงของเราก็จะมี อ่า มีสาม หลักแสนของเขามีสาม หลักหมื่นของเขามีสองนะคะ หลักพันเขาไม่มี หลักร้อยเขามีสี่ หลักสิบเขามีสาม และหลักหน่วยเขาไม่มีดังนั้นนะคะ มันก็จะได้เป็นการที่อ่าสองสีอยู่ในลูกคิดเดียวกันนำมารวมกันก็คือการบวกนั่นเองนะคะ ซึ่งอ่าตัวแรกสีส้มของเราก็คือจำนวนแรกของครูอายนั่นเองเห็นไหมคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ยี่สิบเจ็ดอ่าส่วนสีแดงนะคะอ่าลูกคิดสีแดงนะคะที่นำมารวมกันก็คือจำนวน สามแสนสองหมื่นสี่ร้อยสามสิบ นั่นเองนะคะอ่าเมื่อนำมารวมกันนะคะครูอายก็จะนำมาเขียนอยู่ในการบวกแบบแนวตั้งนะคะ ซึ่งการบวกตรงนี้จะเป็นการบวกแบบไม่มีทดนั่นเองก็คือการยังไม่มีตัวทดนะคะอ่าตั้งเลยนะคะในการตั้งการบวกเนาะก็จะทบทวนให้นะคะ ก็คือเราจะต้องตั้งให้หลักตรงกันนะคะ โดยเราจะเริ่มเขียนจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองนะคะ ตั้งหลักหน่วยให้ตรงกัน อย่างเช่นข้อนี้เลยเห็นไหมคะครูไอตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ อาจจะมีตารางหาตารางให้อยู่ในหลักเดียวกันนั่นเองเห็นไหมคะ ดังนั้นเมื่อเรานำมาบวกกัน ซึ่งการบวกในตัวอย่างนี้จะไม่มีทดเพราะว่าอ่าเจ็ดบวกศูนย์มันก็ได้เจ็ดเห็นไหมคะอ่าสองบวกสามก็ได้ห้า อ่าศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ หนึ่งบวกสองได้สาม ห้าบวกสามได้แปด ดังนั้นลูกคิดที่ควายนำมารวมกันหรือควายตั้งอ่าการบวกเนี่ยแบบแนวตั้งเนี่ยมันจะได้คำตอบทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็สรุปได้เลยว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเจ็ด บวกด้วย สามแสนสองหมื่นสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยคำตอบก็จะเท่ากับ แปดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เองเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปครูอายมีลูกคิดอีกแล้วนะคะ ซึ่งลูกคิดของครูอายก็จะมีสองจำนวนเช่นเดียวกัน เพราะมันมีสองสีใช่ไหมมีสีม่วงกับสีฟ้า ดังนั้นอ่าเรามาดูเลยดีกว่าอ่าจำนวนแรกนะคะก็คือ ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นหกร้อยสิบสอง อ่า ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นหกร้อยสิบสอง ก็คือลูกคิดสีม่วงนั่นเองนะบวกกับ หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันสิบสาม ก็คือลูกคิดสีฟ้านั่นเองควายต้องการนำมาบวกกันนะคะ ก็เลยนำมาอ่า ตั้งในการบวกแบบแนวตั้งนั่นเองนะคะ โดยตั้งหลักให้ตรงกันหลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงกับหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งในการ บวกในข้อนี้นะคะ ก็ไม่มีการทดเช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็คือเราก็บวกทีละหลักเนาะ หลักแรกของเราก็จะเริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยนะคะ อ่า สองบวกสามได้ห้า หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หกบวกศูนย์ได้หก ศูนย์บวกหกก็ได้หกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สี่บวกสามได้เจ็ด สามบวกศูนย์ได้สาม ห้าบวกหนึ่งได้หกนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ ก็สามารถสรุปได้เลยค่ะว่า ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นหกร้อยสิบสอง บวกกับ หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันสิบสาม ก็จะเท่ากับ หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปของครูอายจะเป็นการบวกแบบมีทดแล้วนั่นเองนะ อ่ะ ดังนั้นครูอายมีสถานการณ์ให้ เขาบอกว่าประชากรของจังหวัดนนทบุ-อ่า จันทบุรีเป็นชาย สองแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด คน เป็นหญิง สองแสนหกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน จังหวัดจันทบุรีมีประชากรทั้งหมดกี่คนนะคะ อันดับแรกเราก็เอาประชากรชาย ประชากรหญิงนำมาบวกกันในแนวตั้งนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วประชากรของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ ก็เขียนตั้งได้เลย อ่า เห็นไหมก็ตั้งในรูปแบบการบวกแบบแนวตั้งนั่นเองนะคะ ตั้งโดยหลักต้องตรงกัน ทีนี้เราเมื่อเรานำมาบวกเนาะ แปดบวกแปดของเราจะได้เท่ากับ สิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้การบวกแบบนี้คือมีแบบมีตัวทดแล้วใช่ไหม ดังนั้น อ่า เป็นการทบทวนเราก็จะใส่หลักหน่วยของเราในตรงนี้ และเราก็จะนำไปบวกหนึ่งหรือนำไปทดในหลักด้านหน้า หรือหลักถัดไปนั่นเองเห็นไหมคะ ครูอายก็จะทดหนึ่ง อ่า ดังนั้น อ่า พอเราไปทดหนึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็บวกกันตามปกติเลยค่ะ ก็คือนำหนึ่งและเก้ามาบวกกัน หนึ่งและเก้าบวกกันได้สิบ อีกอย่างนะคะ ห้ามลืมตัวทด เราต้องบวกตัวทดด้วยนะคะ ตัวทดของเราคือหนึ่งนะคะ รวมกันเป็นสิบเอ็ด ดังนั้นเราก็เขียนแค่ อ่า หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง สิบเอ็ด ใช่ไหม หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่ง แล้วเราก็ทดด้านในหลักด้านหน้า อ่า ทำเช่นเดียวกันเรื่อยๆนะคะ ถ้า อ่า ในการบวกข้อนั้นมีตัวทดนั่นเองนะคะ อ่ะ หกบวกเก้าก็ได้ สิบห้า บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบหกนะคะ ก็ใส่หกทดหนึ่ง สามบวกศูนย์ อ่า ก็ได้สามใช่ไหมคะ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสี่ อ่า ไม่มีไปทดในหลักถัดไปแล้ว เราก็บวกกันปกติเลยค่ะ นักเรียนก็จะเป็นห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่งทดหนึ่งด้านหน้านั่นเองก็สองบวกสองได้หนึ่ง อ่ะ ขอโทษทีค่ะ สองบวกสองได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้านั่นเองนะคะ ดังนั้นก็สามารถสรุปได้เลยว่า อ่า ประชากรจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีทั้งหมด ห้าแสน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบหก คนนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของเรากันเลยค่ะ อ่ะ การบวกแบบมีตัวทดนะคะ ก็ยกตัวตัวอย่างสถานการณ์มาก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนรถที่จดทะเบียนใหม่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ คัน จังหวัดชลบุรี สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คัน ทั้งสองจังหวัดนี้มีรถจดทะเบียนใหม่กี่คัน ก็คือเราจะต้องนำมาบวกกันใช่ไหมคะ เพราะเขาต้องการรู้ว่าทั้งสองจังหวัดอ่ารวมกันแล้ว มีรถจดทะเบียนใหม่กี่คันนั่นเองอ่าเราก็นำมาตั้งเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็ตั้งเลย นักเรียนจะเอาชลบุรีขึ้นก่อนก็ได้ หรือกรุงเทพมหานครขึ้นก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะอ่าเป็นการบวกสลับที่กันได้นั่นเองอ่ะดังนั้นครูอายก็ตั้งนะคะ โดยที่เอากรุงเทพมหานครขึ้นก่อนก็เขียนได้เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็นำมาบวกกับตัวจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยที่เราจะต้องเริ่มเขียนจากหลักหน่วยก่อนเนาะ เพื่อที่จะให้หลักของเราตรงกัน โดยที่เริ่มเขียนจากศูนย์อ่า ตามตารางไปเลยเห็นไหมคะ ถ้ามีช่องตารางเราจะเขียนตรงกันใช่ไหมอ่ะ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สอง นะคะ ก็คือทั้งหมด สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง เมื่อเราตั้งหลักตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการบวกกันปกติเลยนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกใส่หกทดหนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสองอ่าใส่สองทดหนึ่งในหลักด้านหน้า แปด บวกห้าเป็นสิบสามบวกตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งนั่นเองเห็นไหมคะสี่บวกสองเป็นหกบวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดดังนั้นหนึ่งของเราไม่มีตัวบวกหรือไม่มีอ่าอะไรให้บวกหรือแทนค่าเป็นศูนย์ดังนั้นหนึ่งบวกศูนย์หรือหนึ่งไม่มีตัวบวกก็จะเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ดึงลงมาได้เลยดังนั้นคำตอบนะคะก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ นั่นเอง หกสิบ คันนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เป็นการทบทวนการบวกนะคะ แบบไม่มีตัวทดกับแบบมีตัวทดนะคะอ่าไม่ยากเลยเนาะสำหรับวันนี้อ่ะครูอายขอไม่สั่งการบ้านนะคะ วันนี้ให้นักเรียนทบทวนอ่าในการบวกหรือถ้าใครยังสงสัยใน หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งยังไม่เข้าใจให้นักเรียนกลับไปทบทวนย้อนดูคลิปได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ